สุดเศร้า ผู้สื่อข่าวชื่อดังเสียชีวิตแล้ว สุดเศร้าทั้งวงการผู้สื่อข่าวชื่อดังเสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวแห่งความสูญเสียเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการกีฬาในประเทศไทย เมื่อ หนึ่ง พรพรหม จุลกทัพพะ อดีตผู้สื่อข่าวกีฬาและผู้บรรยายชื่อดังเสียชีวิตแล้ว เพื่อนเผยสุขภาพย่ำแย่มานาน โดยทางเฟซบุ๊ก One Man Show by Man โกศินทร์ ได้โพสต์ข้อความว่าเป็นการสูญเสียที่เกินจะตั้งตัวได้ทันจริงๆ หลังจากเพิ่งได้ทราบข่าวร้ายจากญาติของพี่หนึ่ง พรพรหม จุลกทัพพะ สุดยอดผู้บรรยายกีฬาเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ซึ่งมีเมตตาและน้ำใจที่ดีกับผมมาตลอด ว่าพี่หนึ่งได้จากไปแล้วแบบไม่มีวันกลับมา สาเหตุคาดว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ทางญาติจะอัปเดตพิธีการทางศาสนาให้ทราบต่อไป ขอบคุณพี่หนึ่งสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งโอกาส คำปรึกษา และคำแนะนำดีๆ ที่มีให้ผมตลอดมาครับ ผมตั้งตัวไม่ทันจริงๆ